ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนขยับทองแดงไอตัวตรงชุดหูฟังนะครับ ก็คือ ทำจากเจ้าตัวบลูทูธได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ถอดบลูทูธออกมาก่อนนะครับ ถอดให้ถูกต้องด้วยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากถอดออกมานะครับ ให้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมี ตัวทองแดงนะครับ ที่เป็นเอาไว้จี้กับ เอาไว้เสียบกับชุดหูฟังนะครับ ก็คือตัวทองแดงเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสังเกตตรงคลิปหนีบกระดาษผมนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษแล้วกันนะครับ หาง่ายๆนะครับ ก็ ไอตัวทองแดงเนี้ยนะครับ ตัวทองแดงตัวเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ครับ นี่เป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ก็ มันชอบนะครับ มันชอบขยับขึ้นบ้าง ขยับลงบ้างนะครับ อันนี้นะครับผมให้สังเกตด้านฝั่งที่มีปุ่มนะครับ แล้วก็จะมียางตรงนี้ใช่ไหม แกะ ไม่ใช่แกะ ง้างมันอย่างนี้นะครับ ง้างมันเราจะสังเกตเห็นขอบมันไหมครับ มันจะมีขอบเห็นไหมเนี่ยครับ เห็นไหม ให้ดันตรงนี้นะครับ ให้ดันมันลงมานะฮะ เอาคลิปหนีบกระดาษเนี่ยดัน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 ลงมานิดนึงนะครับ แต่มันบังใช่ไหม นี่นะครับ ดันมันลงมานะครับ มันอาจจะขยับนิดเดียวนะครับ ก็ดันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้พอดันแล้วนะครับ ก็ให้หายางลบนะครับ หรือเป็นยางอะไรก็ได้นะครับ ลองลบดูนะครับ ลบลบลบออกไปนะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้เอายางลบมานะครับ ก็ลองลบดูนะครับ ลบแล้วก็ลองใส่ดูนะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ ส่งมาเคลมดีกว่านะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ